เลขวิ่งเงินล้านครับงวดที่แล้วให้มาแปดครับเลขออกห้าแปดนะครับแล้วก็เลขวิ่งสนามบินน้ำครับให้มาห้าครับผมเนาะเลขก็ออกห้าแปดนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่ สามสิบกันยายนสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับเป็นของ อาจารย์รันพนมไพรนะครับหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งเงินล้านเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ เพิ่นว่า มีชุดสามตัวมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะชุดสามตัวเม็ดเดียวครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ นี่ครับเลขวิ่งเงินล้านให้แปดเลขวิ่งสนามบินน้ำให้ห้าครับเลขออกล่างครับห้าแปดนะครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งครับผมเนาะ เลข ล็อกกองฉลากงวดนี้นะครับเลขล็อกกองฉลากงวดนี้นะครับหลังจากเขามาเราซีงวดติดต่อกันครับผมเนาะ ให้สองแปดห้าสองตรงๆครับ ให้แปดแปดหกห้าตรงๆครับ ให้ห้าครับให้ห้าหกสามเลขออกสามห้าหกครับ ให้สี่ครับให้แปดหกสี่เลขออกหกสี่หกครับ แล้วก็ให้หกครับ ให้หกห้าแปดครับงวดนี้มาดูซิว่าจะเข้าไหมนะครับผมเนาะ <coughs> อยากให้ เอฟ ซี ทางช่อง เบิ่งเป็นแนวทางครับผมเนาะนี่ครับเพราะว่าหกห้าแปดครับผมเนาะ นี่ครับเลขชุดนี้นี่ครับ ออกมาแล้วสองงวดสามงวดติดต่อกันครับผมเนาะนี่ครับหกห้าออกไปแล้วงวดนี้ก็ออกห้าหกครับผมเนาะงวดที่แล้วก็ออกห้าแปดครับผม เลยไม่ออกที่หกแปดแปดหกนะครับยังไม่ออกนะครับผมเนาะนี่ครับผมมาหกแปดน่าติดตามครับผมเนาะนี่ครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมเนาะสำหรับเลขล็อกกองฉลากนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะมักก็ตามได้บ่มักก็ผ่านครับ แล้วก็อยากให้ เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับมาดู ของแม่สระบุรีนะครับเพราะว่าผมลงคลิปทางช่องพหัส Channel ไปครับผมเนาะแต่ว่าอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับแม่สระบุรีนะครับบนครับเด่นที่หกครับ หลักหน่วยบนครับสอง สาม เจ็ดครับ บนครับจับคู่ให้เม็ดเดียวครับหก เจ็ดนะครับ แล้วก็ ชุดสามตัวครับศูนย์ หก เจ็ด สาม หก เจ็ดนะครับ เน้นที่ศูนย์ หก เจ็ดแล้วก็หก เจ็ดนะครับ ส่วนล่างครับล่าง เด่นเจ็ดรองสองครับ เลขติดล่างครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ล่างจับคู่ให้สองคู่ครับมีเจ็ด แปด เจ็ด เก้าครับ นี่ครับ ของแม่สระบุรีนะครับ แล้วก็มาดูเลขวิ่งสนามบินน้ำครับผมงวดนี้ ได้ตัวไหนเอ่ยเลขวิ่งสนามบินน้ำครับงวดนี้นะครับให้สองมานะครับให้สองมาครับ แล้วก็เลขวิ่ง เงินล้านนะครับเลขวิ่งเงินล้านครับ ให้ห้ามานะครับผมเนาะ หรือว่าจะออกสองห้าหรือเปล่าครับผมเนาะนี่ครับงวดที่แล้วนี่ เลขวิ่งสนามบินน้ำได้ห้าเลขวิ่งเงินล้านได้แปดออกห้าแปดล่างครับ งวดนี้มาดูซิว่าจะออกไหมสองห้านะครับผมเนาะ โอเคครับผมมาดู เลขวิ่ง วี ไอ พี ครับผมเนาะนี่ครับ เด่นที่สองครับสองหก สองแปด สองเก้าเน้นที่สองหกนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เป็นชุดสามตัวครับเนาะชุดสามตัวเม็ดเดียวครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ พา เอฟ ซี ทางช่องมาดูซิ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องมาดูซิของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ นี่ครับ ส่งมาวันนี้นะครับส่งมาวันนี้ครับ ชุดสามตัวเม็ดเดียวครับนี่ครับแปดโมงครับผมเนาะสิบแปดครับผมห้าสองหกครับห้าสองหกนะครับชุดสามตัวเม็ดเดียวครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับที่ไหนฝนตกบ้างครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับผมบ้านผมฝนตกทั้งคืนครับผมเนาะเช้ามาก็หยุดหน่อยแต่ว่าตอนนี้เหลือไม่เลยครับผมพายุเข้าครับผมเนาะพายุบัวลอยนะครับ มาครับผมจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะสำหรับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับชุดสามตัวครับชุดสามตัว ชุดสามตัวเม็ดเดียวครับ ของ อาจารย์ รันครับพนมไพรครับ อาจารย์รันพนมไพรงวดนี้ให้มาครับ ชุดสามตัวครับเม็ดเดียวครับชุดสามตัวครับนั่นก็คือครับ ห้าสองหกครับ ห้า สองหก เม็ดเดียวครับ ห้าสองหกเม็ดเดียวนะครับ ลงวันที่ หนึ่ง ทับหนึ่งศูนย์ทับหก แปดครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมของอาจารย์รันพนมไพรนะครับชุดสามตัวเม็ดเดียวครับให้มาครับห้าสองหกนะครับห้าสองหกครับ แคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ ห้าสองหกนะครับ เดี๋ยวมาแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องก่อนครับผมเนาะ นี่ครับเลขล็อกกองฉลากนะครับพรุ่งนี้ไม่เกินสิบโมงนะครับผมเนาะจะมี เลข พิเศษวงในนะครับ บ่เกินสิบโมงอีกชุดหนึ่งครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมนี่ครับแต่ว่าเลขชุดนี้ก็ให้ มีน้อยซื้อน้อยมีเยอะซื้อน้อยนะครับเพราะว่าเขามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับงวดนี้มาเบิ่งว่าจะเข้าบอครับผมเนาะ นี่ครับหกห้าแปดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับเนาะจะลงเลขของ เลขลับสงขลาให้นะครับทางช่องพหัสคนเดิมนะครับเลขลับสงขลานะครับ เลขลับสงขลา เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องกระถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามเลขลับสงขลาให้หน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผมที่ไหนน้ำท่วมบ้างครับบ้านผมก็ถือว่า ปีนี้ ฝนตกดีครับผมเนาะ น้ำท่วมทงท่วมท่าครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้พายุเข้าครับผมเนาะฝนตกแห้งมากเมื่อคืนนี้ครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้อยู่ขอให้รวยนะครับแล้วก็แชร์ออกไปนะครับผมเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ